สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับครูเอิญปียนุชนาคสวัสดิ์ค่ะสำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้จะเป็นเรื่องของอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ
สำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวบนท้องฟ้าและการบอกค่ามุมเงยสำหรับการกำหนดทิศนะคะ คนในอดีตหรือคนโบราณเนี่ยจะมีการกำหนดทิศโดยที่ดูดวงอาทิตย์เป็นหลักนะคะถ้าหากว่าดวงอาทิตย์ขึ้นในทิศใดนั่นหมายความว่าทิศนั้นคือทิศตะวันออก และถ้าหากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปในทิศใดนั่นหมายความว่าทิศนั้นคือทิศตะวันตกค่ะหากเด็กๆต้องการที่จะดูกลุ่มดาวบนท้องฟ้านะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเด็กๆจะต้องรู้จักมุมทิศก่อน ความหมายของคำว่ามุมทิศคือมุมที่วัดตามแนวระนาบกับพื้นดิน ถ้าเด็กๆเคยสังเกตท้องฟ้าที่เด็กๆเห็นนะคะ จะมีลักษณะคล้ายรูปครึ่งวงกลมนะคะ มีแนวเส้นที่บรรจบกันระหว่างท้องฟ้านะคะ เส้นนี้จะอยู่ในระดับสายตาเราพอดี เราเรียกเส้นนี้ว่าเส้นขอบฟ้า ส่วนจุดที่อยู่สูงสุดของท้องฟ้านะคะ จะอยู่กึ่งกลางของศีรษะของเราพอดี เราจะเรียกจุดนี้ว่าจุดเหนือศีรษะ จุดยอดฟ้า หรือว่าจุดจอมฟ้า ซึ่งเส้นขอบฟ้าและจุดเหนือศีรษะเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีอยู่จริงนะคะ เพราะเป็นตำแหน่งที่เราสมมุติขึ้นมานะคะ จากการมองเห็นกลุ่มดาวบนท้องฟ้า ต่อมานะคะ เรามาดูความหมายของคำว่ามุมเงยกันนะคะคำว่ามุมเงยคือมุมที่วัดจากเส้นขอบฟ้านะคะ ขึ้นตามแนวดิ่งไปหากลุ่มดาวที่เราต้องการที่จะดูซึ่งถ้าเราเห็นกลุ่มดาวนะคะ อยู่ในระดับสายตาของเราพอดีนะคะ หรือว่าอยู่ในบริเวณเส้นขอบฟ้านะคะ นั่นหมายความว่ามุมเงยเนี่ยจะมีค่าประมาณ0องศา แต่ถ้าหากเราเห็นกลุ่มดาวอยู่ตรงศีรษะของเราพอดีนะคะ หรือว่าเวลาที่เราดูเนี่ยเราต้องเงยหน้าให้มากที่สุดนะคะ มุมเงยก็จะมีค่าประมาณ90องศา ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการประมาณค่ามุมเงยโดยการใช้นิ้วมือหรือมือนะคะ ในการมองกลุ่มดาวหรือวัตถุบนท้องฟ้านะคะ ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้เด็กๆลองทำตามดูนะคะ ขั้นตอนที่1ค่ะ เด็กๆเหยียดแขนออกไปนะคะ จนสุดให้ตรงในระดับสายตาของตัวเองนะคะ 2 หลับตาลงข้างนึงค่ะ แล้วใช้ตาอีกข้างนึงเนี่ยเล็งไปที่ปลายมือของตัวเอง 3. กางนิ้วมือให้มีความกว้างมากพอนะคะ กับขนาดมุมเงยที่เด็กๆต้องการที่จะดูนะคะ ซึ่งถ้าหากเด็กๆใช้นิ้วก้อยนะคะ ค่ามุมเงยก็จะมีค่าประมาณ1องศา นิ้วโป้งค่ะ 2.5 องศา นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง 5 องศา กำปั้น 1 กำปั้นค่ะ 10 องศา นิ้วชี้กับนิ้วก้อยนะคะ 15 องศา และนิ้วโป้ง ชี้ กลาง นาง และก้อย 22 องศานะคะ